เครือข่ายกลุ่มคนงานหญิงเพื่อความยุติธรรมจัดกิจกรรมชี้แจงข้อมูลด้านสิทธิแก่แรงงานข้ามชาติชาวเมียนมาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยเฉพาะประเด็นนโยบายใหม่ของรัฐบาลเมียนมาจากรายงานข่าวของสำนักข่าวอิราวดีเกี่ยวกับการกำหนดให้ชาวเมียนมาต้องส่งเงินกลับประเทศอย่างน้อยร้อยละยี่สิบห้าของรายได้ต่อเดือนมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนโดยต้องเปิดบัญชีธนาคารที่อยู่ในเครือข่ายของธนาคารกลางเพื่อโอนเงินผ่านช่องทางนี้หากไม่ปฏิบัติตามจะถูกห้ามทำงานต่างประเทศเป็นเวลาสามปีหลังจากใบอนุญาตทำงานปัจจุบันหมดอายุ แรงงานชาวเมียนมาบอกว่านโยบายนี้เป็นการบังคับมากเกินไป
เพราะว่าถ้าเขาหักไปขนาดนั้นก็เขาก็อาจจะเตรียมเพื่อที่จะแบบว่าไม่อยากให้เราโตขึ้นอ่าไม่ให้เราเก่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพื่อถ้าสมมติว่าเราไม่ได้จ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะมีเงินส่งทางบ้านและอาจจะเป็นก้าวหน้าได้อะไรเงี้ย
อือฮึ
น่าจะเป็นตรงนั้นมากกว่า
อืม ถ้ามาตรการนี้เป็นการแบบบีบคั้นเราไหมหรือเปล่า?
บีบคั้นเราค่ะบีบคั้นเรามากค่ะเราคือพูดถึงเราก็อยู่ยากอยู่แล้วนะอยู่นู่นก็อยู่ยากลำบากอยู่แล้วมันจะเหมือนบีบคั้นเรามากเลยค่ะค่ะ
อืม อืม
ที่ปรึกษาจัดตั้งแรงงานข้ามชาติมูลนิธิเพื่อสิทธิมนุษยชนและการพัฒนา บอกว่าการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวมีค่าใช้จ่ายสูงครับและค่าจ้างที่ได้รับก็เป็นค่าแรงขั้นต่ำเพียงพอแค่การดำรงชีพเท่านั้นหากแรงงานไม่ทำตามมาตรการแล้วก็ถูกสั่งห้ามทำงานในต่างประเทศจะกลายเป็นแรงงานผิดกฎหมายซึ่งจะเกิดปัญหาหลายอย่างตามมาครับ
รัฐควรออกนโยบายที่จะช่วยเหลือสนับสนุนให้เขามีชีวิตอยู่อย่างอย่างมีคุณค่าได้ยังไง
อืม
จะยึดติดกับนโยบายรัฐเขายังไง
อืม
หรือจะทำยังไงกับประเทศอาเซียนในการที่จะกดดันรัฐบาลพม่าให้คำนึงถึงคุณค่าชีวิตของแรงงานที่ออกมาทำงานในต่างประเทศ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็กลับไปจุนเจือเศรษฐกิจในประเทศอยู่แล้ว
อืม
ถ้าต้องมาขูดรีดแบบนี้อีกเนี่ยจะทำยังไง
อืม
สอดคล้องกับหัวหน้าศูนย์อาเซียนศึกษาวิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรมดิจิทัลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะบอกว่ารัฐบาลเมียนมามีนโยบายนี้ก็เพื่อสร้างเสถียรภาพทางการเงินแต่ทำให้ประชาชนเกิดความไม่ไว้วางใจในการจัดการของรัฐบาลหากโอนเงินไปแล้วจะได้กลับคืนมาหรือไม่หรือจะนำเงินไปใช้อย่างไรซึ่งนั่นอาจจะทำให้แรงงานตัดสินใจออกนอกระบบมากขึ้นค่ะ
เพราะฉะนั้นกลับกลายเป็นการผลักดันมากกว่าการดึงเงินกลับ อาจจะดึงเงินกลับในแง่ของปัจจัยจิตวิทยาได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าความเข้าอกเข้าใจแล้วก็ศึกษาเรื่องบทบาทของที่มาที่ไปของเงิน โดยเฉพาะเรื่องของบัญชีม้าอย่างเงี้ย ผมว่าตัวของชายแดนเองก็ต้องมีหลักฐานมีตัวที่เป็นเอกสารชี้แจงให้กับหน่วยงานที่จะมาตรวจสอบ ส่วนของระบบเศรษฐกิจของภาคเหนือเองเนี่ยก็อาจจะผจญกับคลื่นของแรงงานที่จะหลั่งไหลเข้ามามากขึ้น
นายโมโจค่ะผู้นำแรงงานสัญชาติเมียนมาในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากให้ความเห็นคือเขามองว่ารัฐบาลเมียนมากำลังบีบบังคับประชาชนชาวเมียนมาขณะนี้แรงงานเมียนมาทั่วโลกต่างก็ไม่เห็นด้วยและจะเดินหน้าคัดค้านอย่างถึงที่สุดนะคะด้วยการรณรงค์กันอย่างต่อเนื่องขณะที่แรงงานชาวเมียนมาหลายคนตั้งข้อสังเกตถึงการใช้เงินส่วนนี้ของรัฐบาลว่าอาจจะถูกนำไปใช้เพื่อปราบปรามกับผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการปกครองหรือไม่ค่ะ